ว
เธอ
อะไรเธอตกใจใหญ่มาก
พูดเลยว่าร้านนี้โอ้ my god
แล้วราคาก็คือดีงามมากราคานี่อยู่ที่ 289 บาทเท่านั้น
ไม่กำหนดเวลานะจ๊ะ
อะไรอะ
อะไร
สารแหน่
ไม่ใช่นะนิสัยฉัน
สวัสดีครับนี่คือเอายัง แล้วทำไมฉันอยู่คนเดียวพิธีกรอีกคนไปไหน แขกพิเศษ โอ้ย อย่าบอกนะว่าจะเป็นน้องบิวกิ้นพรีเซนเตอร์ของเป๊ปซี่
บ้าทำไมไม่บอก จะได้แต่งตัวสวยกว่านี้
มาแล้ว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 เธอเธอพูดถึงแฟนฉันเหรอ
บิวกิ้นก็ส่งฉันมาเป็นตัวแทนแหละเธอ
อะไร
โทษนะ ภาพบิวกิ้นกับภาพอีเนี้ยต่างกันเหมือนกันนะ
น่าจะคล้ายกันเพราะว่าเป็นเนื้อคู่กัน
อะสวัสดีด้วยค่ะ
ค่ะ สวัสดีคุณหนองสวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณผู้ชมด้วยค่ะ อยู่กับเราสองคนนะคะในรายการกินซ่าพาอร่อยกับเป๊ปซี่
ถ้าฉันเป๊ะไหมเธอ
เธอต้องอ้าด้วย
ได้ กินซ่าพาอร่อยกับเป๊ปซี่อ่ะ
เธอเลิศ
ได้ รายการเขาดังอยู่ฉันดูนะ
เฮ้ย
รู้นะคอนเซปต์รายการเขาพาไปกินแบบ ที่ไหนอร่อยที่ไหนดีที่ไหนเด็ดเขาจะตามไปชิมไง
ถูกพันไหนดีแล้วไหนเราเราจะมาเหยียบเลย
เขาบอกว่าร้านนี้เด็ดมากๆเธอใครที่แบบว่ากระเพาะใหญ่อะแนะนำให้มาที่นี่
ใช่ ไว้เธอก็คือชำนาญเลยสิ
ชำนาญมากฉันไม่สี่กระเพาะ
แต่ของฉันน่ากระเพาะอะไรรู้ป่ะ
กระเพาะอะไร
ก็เพราะรักเธออ่ะ
ไปเถอะป่ะ
เธอฉันขอไปกินบุฟเฟ่ต์ก่อนนะทำไมเธอเพิกเฉยฉันแบบนี้
อ่ะเขาไปในร้านกันค่ะ
ฉันอยากแบบ ฉันเธอป่ะป่ะ
เย้และตอนนี้นะคะเราอยู่ในร้านลาวาซีฟู้ดบุฟเฟ่เรียบร้อยแล้ว
เธอ
อะไรเธอตกใจใหญ่มาก
พูดเลยว่าร้านนี้โอ้ my god เธอ
เอาล่ะ แต่เหนือสิ่งอื่นใดนะ ไม่ต้องกังวลเพราะว่าอ่องด้าและทีมงานทุกคนเนี่ยนะครับได้มีการผ่านมาตรการป้องกันโควิด
ใช่
-19 คือเราตรวจ ATK กันทุกคนแล้วก็คือ
ใช่ค่ะก็คือสองขีด
ไม่ได้ เราคือหนึ่งขีดทุกคนปลอดภัย
ใช่ ปลอดภัยปลอดภัยร้านนี้นะคะเป็นร้านอาหารที่ไลน์บุฟเฟ่เขาเยอะมากจริง
อืม
ๆ
เยอะมากแล้วก็ยิ่งใหญ่จริง ๆสำหรับร้านนี้
กระซิบนะ ใครที่เป็นคนชอบทานแบบของออเดิร์ฟอะของทานเล่น
ทำไม เออ เออ
ร้านนี้เลิศไม่ผิดหวังแน่นอน
เขาบอกว่ามีกว่า 20 อย่างด้วยกัน แล้วราคาก็คือดีงามมาก ราคานี่อยู่ที่ 289 บาทเท่านั้น
ไม่กำหนดเวลานะจ๊ะ คุ้มมากร้านนี้
และ
ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าอ้าวมาทั้งทีเนาะอยากจะให้รู้สึกเหมือนบรรยากาศแบบบาร์บีคิวมีเตาอะไรอย่างเงี้ย
มีเตาได้ไหม ได้เพิ่มเงินแค่ 79 บาทเท่านั้น
ปังมาก เพราะฉะนั้นแล้วร้านนี้เดี๋ยวเราจะมาชิมกันว่า
จ้ะ
บุฟเฟ่ต์เขาเด็ดยังไงบ้าง
ดังนั้นเราไปเลือกอาหารกันเลยดีกว่า ไปค่ะ ว้า
อุ้
ว Oh my god
ยที่สุดบอกแล้วว่า โอ้ my god จริง
นี่คือสิ่งที่เราไปเดินเลือกกันมาแล้วก็หยิบจับกันมา อันนี้คือเอาแค่ประมาณแบบ 25%ของกระเพาะเราสองคนเท่านั้น
ๆ โหกระเพาะเราใหญ่มากเลยนะ
ใช่ เอาล่ะถ้าเกิดมาขนาดนี้เนี่ย
ค่ะ
จะทำยังไงกันดีล่ะ
กินสิคะรออะไรล่ะคะเพื่อนค่ะ
ฉันยังไม่ให้เธอกินหรอก
อุ้ยทำไมอ่ะ
ฉันจะต้องต้อนรับแบบพิธีกรพิเศษอย่างเธอ
ในเมื่อเธอเป็นแบบว่า newbie มาใหม่
ฉันก็ต้องต้อนรับเธอด้วยการเล่นเกมกันก่อน
รอเกมอะไรอะคะคุณอ๋องอย่าเล่นแรงมากนะคะ เพราะว่าน้องด้าเป็นคนแบบบอบบางตัวเล็กๆ
โทษนะเอาหน้าตัวเองแนบไปกับกระทะทีค่ะ
จะได้รู้ว่าเธอบอบบางจริงหรือเปล่าค่ะว้ายว้ายเนี่ย
ด่า
พอมีคำว่าเกมขึ้นมาคำว่าเพื่อนก็หายไปเลย
ไม่มีคำว่าเพื่อน
คุณผู้ชมเข้าใจป่ะ
ฉันเป็นคนเสพติดความชนะ
เธอไม่รู้จักฉันซะแล้ว อ๋องชนะร้อยครั้ง เอาล่ะ เกมเป็นยังไง มาจ้ะ
อะไรอ่ะ
อันนี้นี่นี่
อันนี้คืออะไร ไม่ใช่ข้างใน เออ เป็นปีอะไร
ไม่หวานเขาเรียกว่าอะไร
ไม่มีน้ำตาล
ไอ้ถูกต้อง อุ๊ย
อะไร อะไร
ยากมากอ่า
คนบ้า
ไม่ใช่คนบ้า เอาใหม่อ่า
สดชื่น
ไอ้ถูกต้อง
เวลาเรามากินอาหารน่ะ กินอาหาร
เรามีความสุขเพราะอะไร มันอะไร
อร่อย
ถูกต้องอร่อย
อ้า
เออ อันนี้ อันนี้เลย
ปิ้งย่าง
ถูกต้อง
อะไร
อ่า ในหม้อต้องมีอะไร มีอะไร
ในหม้อก็ต้องมีอาหาร มีน้ำ
ไม่ใช่ น้ำอะไร
น้ำซุป
น้ำซุปนี่เรียกอะไร
อ้า ปูปู
เออปู
เอาไปทำอาหาร อันนี้อะไรปูอะไร ผัดอะไร
ผัดผงกะหรี่ผัดอ่อง
เออ
ผัดอ่อง
ไม่ใช่ผัด ผัดผงกะหรี่ถูกแล้ว
อ้าอ้า
หมดเวลา
หมดเวลา ตาฉันบ้าง นี่อะไร นี่อะไร อะไร
น้ำจิ้มแจ่ว
อ่ะน้ำจิ้มถูกต้อง
โรตี ไม่ใช่ของเอาไว้ปิ้ง
แผ่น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 
เบคอน
อ่าถูกต้อง นี่อะไร นี่อะไร
หอยแมงภู
เอ่อ
ทำไมง่ายจังวะ
อะไรอะ
อะไร
สาระแหน่
ไม่ใช่นะนิสัยฉัน เอานี่อะไร
สาระแหน
ไม่ใช่
่ ตะไคร้ขิงมะกรูดโหระพา
ไม่ใช่ เออหมดเวลา
อ้าย และผลสรุปอ่องได้กี่แต้ม
สี่คะแนน
โทษนะทำไมฉันได้น้อยขนาดนั้น
อาดาได้เท่าไหร่เจ็ดคะแนนเย้
อ้าย
ดาชนะ
เป็นไงล่ะจะมารับน้องฉันไม่มีทางหรอก ฉันเป็นคนเสพติดความชนะ
ผู้ชนะนะคะ
ทำอะไรคะ
ต้องเอามือลงไปในหม้อค่ะ
ใช่ วันนี้ของจ่ายเบาๆเลยอะ
เพราะว่าบุฟเฟ่ที่นี่นะคะ ราคาดีมากอ่ะครั้งหน้าเล่นเกม เดี๋ยวจะขอร้านแพงๆหน่อยเริ่มชิมยัง
ขอร้านแพงๆอ่ะ ระวังตัวเองแพ้นะอ่า
ว้า ย
เอาล่ะ เราจะเริ่มกินอะไรก่อนดี
เริ่มเลย เอาเป็นของทานเล่นก่อนไหมเอาไหม
ได้
ที่นี่ของกินเล่นนะคะ เยอะมากๆ 20 กว่าชนิด
แต่ว่าด้าแนะนำอันนี้เลย หอยแมงภู่ผัดพริกเผารสมาก หอยแมงภู่นะ เขาใช้แบบว่าเป็นหอยแมงภู่ชิ้นใหญ่ เวลาทานนะพวกของทานเล่นหรืออะไรนะ ต้องกินคู่กับเป๊ปซี่
ใช่ มันจะแบบลด
สดชื่น
อืมเธอ
สดชื่นมากใช้แบบ
อันนี้คือปูผัดผงกะหรี่
ที่นี่คือเขาไม่ห่วงของนะ แล้วของสดมากๆอ่ะ
แล้วคุณดูกล้ามนางสิ ใหญ่มากเลยแม
ใช่
่
แน่น ๆ เลยอะค่ะ
แล้วความผงกะหรี่เป็นยังไง
ถึงเครื่อง
ถึงเครื่อง
นี่คือแบบว่าพอกินเข้าไปแล้วทักทาย เฮ้ยเพื่อน อย่างนี้เลย
กะหรี่
จริงๆแล้วเนี่ยออเดิร์ฟเนี่ยยังมีอีกมากมาย ถ้าเกิดใครอยากจะมากินก็คือ
มาได้เลยที่ร้านนี้ลาวาซีฟู้ดบุฟเฟ่แต่เหนือสิ่งอื่นใดเราสั่งเซตเป็นแบบปิ้งย่างมาด้วย ทั้งบาร์บีคิวแล้วก็ปิ้งย่าง
ใช่ เป็นเตาซีฟู้ด
เราก็จะเริ่มเลยนะคะ ปิ้งให้ดูกินให้ดูจะได้รู้ว่าอร่อยขนาดไหนเริ่มค่ะ
เริ่มเลย โอ้ยชอบ
โอ้ย อิ่มมากแน่นสุด
แน่นมาก นี่คือตักมาสามสี่รอบแล้วว่า
ลด
ไม่ไหวแล้ว
แล้วก็คือราคา happy นะ
มาที่นี่แล้วไม่ผิดหวังแน่นอนเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ดีทุกอย่างยกเว้นวันนี้ฉันเป็นคนแพ้และฉันต้องจ่ายเงินเท่านั้นแหละ
น้องขาเก็บเงินที่คนนี้เลยนะคะ
แหม เสียงดังชนะ
อ่ะแน่นอนจ้า
อ่ะใครอยากมาทานมาทานกันได้เลยนะครับ ที่ลาวาซีฟู้ดบุฟเฟ่ตรงนี้นะครับ อยู่ที่ลาดกระบัง
ค่ะ ใช่ ร้านเขาจะเปิดช่วงเย็นๆนะ เปิดตั้งแต่สี่โมงเย็นเป็นต้นไปนะคะ แวะกันมาได้เลยนะ
ใช่แล้วนะครับ วันนี้ขอบคุณมาก ๆ ด้วยนะครับ กับผู้สนับสนุนของเราอย่างเป๊ปซี่ไม่มีน้ำตาลจ้า กลับมาเจอกับพวกเราได้ใหม่นะจ๊ะ กับกินซ่าพาอร่อยกับเป๊ปซี่แบบนี้บอกเลยว่า จะพาไปร้านดัง ๆ ร้านอร่อยร้านเด็ดที่ไหนกันอีก ห้ามพลาดเลยนะครับ วันนี้เราสองคนลาไปก่อนแล้วนะสวัสดีจ้า
ค่ะ บ๊ายบาย